Kyoto.
สวัสดีค่ะทุกคนนี่เมย์เองนะคะ ก็วันนี้เราจะมาแต่งลุค e-girl กัน เพราะว่าเป็นลุคที่เหมือนแบบหลายคนกำลังชอบแล้วก็สนใจอยู่ในตอนนี้ โดยเฉพาะใน TikTok นะคะ ใน TikTok ก็มีคนขอมาเยอะมากว่าให้แต่งลุค e-girl อะไรเงี้ย ก็คือเราคิดว่าใน TikTok อ่ะมันลงคลิปได้ไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหมก็เลยคิดว่ามาทำเป็นคลิปใหญ่ใน YouTube เลยละกัน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะเริ่มจากการกันคิ้ว คือเราอ่ะจะกันคิ้วแบบ Angry Bird เลยนะทุกคนแบบตุ๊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 บก็คิ้วแบบนี้นะคะ ก็จะมี e-girl ส่วนใหญ่ก็จะมีคิ้วแบบ Angry Bird กัน มันเป็นเหมือนสไตล์ <laughs> รองพื้นก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะของ Charlotte Tilbury ปกติก็จะแบบใส่ อันนี้ก็จะขาวกว่าผิวเรานิดนึง คือมันแต่งได้หลายแบบมากเลยนะทุกคนมันมีแบบหลายอายไลเนอร์หลายสไตล์ แล้วก็ชอบตรงที่ว่ามันมีความแบบ alternative เว้ย เราพูดอะไรมั่วอะไรมั่วไม่รู้ละ คือพวก e-girl เนี่ยก็จะไปอยู่ในกลุ่มเหมือนแบบ alt girl alt girl ก็ย่อมาจากคำว่า alternative นะคะ alternative ก็เหมือนแบบพวกที่เหมือนเลือกที่จะแต่งตัวไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ย พวก emo gothic แล้วก็แบบเป็น subculture แบบ hip hop cyberpunk Lolita อะไรอย่างเงี้ย ก็จะถูกมองเห็นเป็นแบบ alternative เออ ประมาณนั้นละกันง่ายต่อไปเราจะใช้คอนซีลเลอร์นี้นะคะของ L'Oreal อันนี้เพื่อนแนะนำมา มันบอกว่าดีมาก ซึ่งมันก็ขาวกว่าผิวเราอีกแล้ว คือมันหนามากเว้ย ซื้อมาผิดสีอันเนี้ย <laughs> กบตรงตรงนี้ด้วย ตรงเปลือกตา เวลาเราทาคอนซีลเลอร์ตรงเปลือกตา มันจะได้แบบเก็บสี สีอายแชโดว์อะไรได้เด่นขึ้นนะ ก็ใช้นิ้วเหมือนเดิม ตอนนี้ก็คือหน้าลอยไปเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากที่คลิปเราหายนะคะ เราก็เลยต้องมาทำ voice over สำหรับ eyeshadow นะคะ เราใช้ palette ของ Revolution เราใช้สีม่วงแล้วก็สีแดงผสมกันนะคะ แล้วก็ทาตามนี้เลย ตรงหัวตาหนักๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงข้างล่างตา เดี๋ยวหลังจากที่เราลง eyeliner เราจะมาเติมเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องใส่ detail อะไรมากเท่าไหร่ ก็จะได้ตาอายแชโดว์ก็จะประมาณนี้ นะคะ ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะมาจุดที่ยากที่สุดเลยก็คือ อายไลเนอร์ ส่วนตัวเราใช้นี้นะคะของพีโคซ่าก็คือผ่านการใช้งานมาสักพักแล้วก็ตัว หนังสือก็หลุดไป แต่เราใช้อันนี้นะทุกคนส่วนตัวเราชอบมันมาก เพราะว่าเหมือนแบบหัวแปรงมันเป็นแบบเนี้ย หัวแปรงมันแหลมๆคมๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราเขียนอายไลเนอร์ที่มันมีความ detail สูงได้ง่ายขึ้นก็ จะแต่งลุค e-girl นะคะต้องใช้ความ อดทนพอสมควรเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายอย่าง ทางที่คิดนะคะก็จะเอาอายไลเนอร์แบบนี้พยายามจะทำให้มันคล้ายๆกันแต่คือ shape ตาเราอ่ะไม่เหมือนเขาอ่ะมันก็เลยยากพอสมควรอาจจะต้องมีการดัดแปลงให้มันเข้ากับตาของเรา เราแบบไม่ค่อยอยากจะเขียนหัวตาเท่าไหร่เพราะเราเป็นคนที่ตาค่อนข้างที่จะชิดกันถ้าเกิดเราเขียนหัวตามันจะทำให้ตาเราแบบ ยิ่งชิดกันยิ่งกว่าเดิมเราก็จะพยายามทำให้มันแบบอ่อนๆ ต่อไปก็ มาเขียนใต้ตากันต่อ เออ เราก็จะเขียนกรอบก่อนนะคะแล้วค่อยระบาย คือเนี่ยมันไม่ค่อยโค้งใช่ไหม ง่ายๆเลยแล้วก็แค่ cotton bud จุ่มน้ำ เป็นงานละเอียดนะคะเราต้องค่อยๆทำแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดก็ค่อยๆแก้นะคะไม่ต้อง เอ่อรีบร้อนแรงอะไรมาก ให้มันเป็นสามเหลี่ยมไปตรงกลางนะคะ แนะนำให้ใช้แบบอายไลเนอร์แบบปากกาจะดีกว่า เพราะมันจะเขียนได้ง่ายกว่า คือถ้าทุกคนใช้แบบดินสอหรือแบบ ที่มันเป็นหมึกอ่ะ อันนั้นมันจะค่อนข้างที่จะวาดยาก ต่อไปเราก็จะมาทำเส้นข้างบน อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันยากที่สุดละ ยังไงดีนะ เราว่าเรายกมันสูงไปนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ขอแก้ให้มันต่ำลงก่อน คือถ้าเราจะแก้อายไลเนอร์นะคะ แล้วก็แนะนำเนี่ย เหมือนแบบมันเมื่อกี้มันไม่สวยใช่ไหม เราก็ลบมันใช่ปะ แล้วเราก็เอาคอนซีลเลอร์มาทาทับตรงตาก่อนนะ แล้วพอเราทาคอนซีลเลอร์เสร็จเราก็ลงอายแชโดว์ไปเลย ถ้าเราไม่ลงคอนซีลเลอร์บางทีสีมันจะไม่ติด เพราะว่าเมื่อกี้เราใช้น้ำยาล้างเครื่องสำอาง ล้างอายไลเนอร์ใช่ปะ แล้วมันก็จะแบบไม่ค่อยติด อันนี้เราจะลืมตาค่ะตรงนี้ เราก็จะให้มันไปไปหยุดตรงนี้ ให้มันไปตามความโค้งของตาเราอะ เติม detail ต่อไปเราก็จะทำอีกข้างหนึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำการเก็บ detail ด้วย cotton bud วิธีเก็บ detail อีกอันหนึ่งก็คือใช้คอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็ brush เล็กๆแบบนี้ แต้มตรง ที่ที่เหมือนแบบอายไลเนอร์เลอะอะไรประมาณนี้ ก็จะทำให้ เส้นของอายไลเนอร์เราคมชัดขึ้น หลังจากที่เราเก็บ detail ด้วยคอนซีลเลอร์เราก็เอาอายแชโดว์มา เติมจุดที่เรากบไปเมื่อกี้ด้วย ต่อไปนะคะเราก็ไปใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วนะคะเราใส่เป็นคอนแทคเลนส์สีเขียว เพราะว่ามัน contrast กับสีม่วงเราดี เขียนคิ้วเราจะใช้ palette ตัวเดิมนะคะเพื่อคิ้ว เราจะใช้สีดำ เอามาวาดคิ้วเป็นคิ้ว Angry Bird คิ้วเหมือนเราโมโหใครอยู่ตลอดเวลา โอเคนะคะ ต่อไปเราก็จะมาติดขนตาปลอมกัน เราจะใช้อันนี้ ของพีโซซ่านะคะ เบอร์ เอ หนึ่งสองศูนย์ มาสคาร่า ก็จะใช้มาสคาร่าของมาจาริก้ามาจาริก้านะคะ ต่อไปเราก็จะมา contour เราจะใช้ palette นี้นะคะของ Revolution สีนี้ contour จมูกเราก็จะวาด กลมๆเล็กๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว V แล้วก็พยายาม blend นะคะ โอเค เอาไฮไลท์ palette เดิม แต่ใช้สี นี้ที่สว่างที่สุด แต้มตรงนี้ตรงกลาง แล้วก็ นี่ แค่นี้ จะได้จะได้จมูก จิมมี่ดิเฮ้ย จิมมี่ ก็จะได้จมูก ตะมุตะมิเอออะไรวะเนี่ย โอเค ต่อไปนะทุกคนก็จะมาปัดแก้ม แล้วก็ใช้ palette เดิมเราใช้ของ Revolution เยอะมาก เพราะว่าราคามันเข้าถึงได้อะสำหรับที่นี่ นี่นะคะ palette เรามันก็พังไปแล้วนะคะ ก็เหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็จะใช้สีชมพู อันนี้ละกัน
Kyoto.
แล้วก็ปัดไฮไลท์อันเดิม ตรงโหนกแก้ม ต่อไปนะคะก็มาต่อที่ลิปสติก เราจะใช้อันนี้ อันนี้นะคะ Lip Plumper Bombshell Pink ของ Victoria's Secret นะคะ เราจะดึงให้มันแบบสูงขึ้นมาหน่อย อันนี้เราใช้ lip liner นะคะ ของ Essence จะวาดข้างบนที่มันสูงมา ตอนนี้หน้าเราก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำผมแล้วก็แต่งตัว ส่วนผมเราว่าจะต่อผมนะคะ เป็นผมยาว นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่ต่อผมแบบกิ๊บ จะได้ทรงนี้ เราเอาไปตัด undercut มาเว้ยทุกคน ข้างหลังก็จะได้ประมาณนี้ egirl นะคะ เขาจะชอบย้อมผมข้างหน้า แค่ส่วนเดียวเป็นไฮไลท์ เราก็จะทำเหมือนกัน แต่ว่าเราจะไม่ย้อมผม เราจะใช้วิธีอื่น เราจะใช้วิธี ใช้คอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์มาแต้มนี่นะคะ ถ้าทาคอนซีลเลอร์ก็จะได้แบบนี้ แล้วถ้าเราอยากให้อยากเติมสีก็ได้นะ ถ้าเราจะให้มันเป็นสีชมพูเราก็แค่เอานี่ แล้วก็แต้ม เติมได้เลย ก็ไม่รู้ทำไมชอบมาแต่งอะไรแบบนี้หลังจากที่เราเพิ่งสระผมไปเมื่อวาน คือถ้าเกิดเราเอาไปไดร์อ่ะ มันก็จะเนียนกว่านี้เว้ย แต่อันนี้เราแบบไม่ได้จำเป็นต้องให้มันเนียนขนาดนั้นก็เลย ไม่คิดว่าจะต้องเอาไปไดร์หรืออะไรก็แค่นี้นะคะ ทาดา วันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับลุคนี้
ถ้าใครอยากเห็นลุคไหนอีกก็คอมเมนต์มาเลยได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย